หุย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 แล่นใส่เขาแม่เอ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่
เอาน้องดาวพัดเขา
โอ้ นั่นถือกดินเขาบ่บัดนี้ งัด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 
ลงเร็วหมูลงเร็วหมูลงเร็วลูกเร็วเร็ว
เออเออ
ดาวนั่นบอกดาวเรือปนหมู
บ่ไปบ้านบ่นั่นทางนั้นนอนแล้ว
ดาวหมูลงเร็วหมูลงเร็วหมูเร็วลูกเร็วเร็วเดี๋ยวแม่ให้กล้วยเร็วลูกเร็ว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 
เอาพี่ฟ้าสิปลุกแล้วเลิบเอ้ยคำพ่อกลับบ้านแล้วสิมานอนเฮ็ดหยังเลิบเอ้ยเลิบเออเลิบเอ้ยลูกเลิบเออ
กล้วยนะคะลูกหลับ
ลูกเลิบลูกสิกลับบ้านแล้ว ดึงมือลูกละพุ่น
สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับอ้อยกล้วยหนึ่งร้อยสามสิบสี่จ้ะ
ไอ้
ฉันอยากจะไม่ได้กินเรื่องไปสั่งหรือยางคนไป
เอ้ยเชีย
ฉันอยากมันเ
ไอ้ยาไอ้ยา หุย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 แล่นใส่เขาแม่เอ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่ เอ้ยเตะขี้เตะขี้ เตะ
เตะเลย
เตะ
เตะเลยเตะ
อย่าเฉินนะขึ้น
เตะเอ้ยเอามือกวดหนี้ ให้กวดนี้ดีกว่าไต้ดาวอ่ะ
เอาให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเอาเอาเอา ให้กว่านี้
โย โยมาแม่ ขากระเดียงคือกันว่าสัน
อันหนึ่งสองสาม
ผู้หนึ่งข้างขวาเอาเออขวาก็ขวาเอา ขวาต่อขวาเอา
ปากกันเย่งนอนแหละบัด
เออไปลงปากกันแย่งตัวเมื่อวานคือกัน
โย
เลิกเลิกขาหลังเลิกขาหลังเลิก
ครึ่งนี้
โย
หาโมงก่อน
โย
เมนอ้อยเหลือกี่ชิ้นมาสุดท้าย
เฮ้ย
แม่จ๋า
เฮ้ย
เออเออเอออะไรนะลงเร็วปุ๊บเออ
เฮ้ย
เออเออ
เอ้ย
เออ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 
กองเชียร์ กองเชียร์กับพ้องกองเชียร์เอา
เออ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 
ซอยลูก
เออ
เออแม่แป้งก็ซอยบาทนี่
เออเออ
ไปแม่แม่
ปากกระแยงเอ้ยลูกเด้อปากกระแยง
เด้อปากแย่งเอ้ย
อ่าตัวเออ เออเกลียดที่ยัง
ง่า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 กินกินเดี๋ยวจะเงยเขียนแห้งได้บาท
เอ อ
ปากกระแยงปากกระแยง
ให้กว่านี้
เตะ
กว่านี้
เตะเลย
ให้กว่านี้เออเตะไป
แล่นไว้เตะ
ให้กว่านี้
เตะใส่พี่เลิศไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยขาแข็งใส่กันละเดียว เอ้ย มาแม่มาแม่
เออเอาเอา
แป้งกับพ่อแม่แป้ง
เออ เออ เออ
อืมพัดเข่าพัดเข่า อยากเล่นท่าไหนดาวจัดให้
เอาหมูลงเร็วหมูลงเร็ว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 
ฮึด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 
เออเออเออ
เพื่อจะใจขึ้นแห้งเนาะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ปีเอ้ย <laughs> คำลวง <laughs> โย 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 พูดอะ ก็มาดีครับอ้วนว่า ตั้งผุนกับปุกตะกันลุกเลยพุ่นคำแล้วคำแล้วกลับบ้านกลับบ้าน <laughs> ปลากระแยงก็ยังมานอนยำแรงอีกอยู่
ใช่ค่ะพี่น้องเช็คเฮกัน
เฮ้ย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 
โอ้ใช่แล้วอิ่มข้าวผัดลูกชายจนจุกเลยคนนะ
เฮ้ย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 
เป็นไงลูกชายกับที่พัดอีกอยู่ค่ะ
หอดเวลาพัดแล้ว
อันน้องดาวพัดเข่าพัดเข่า
โอ้นั่นถือกดินเขาบ่บัดนี้ เอาขึ้นตาแม่ นั่นนั่น
เต็มที่เลย
นั่นตามบังเลย
เอาเลย
ดาวดาวขึ้น
ดาวว่าอย่าเผือนะอย่าเผือนะดาวว่า
ดาวใส่ผงนัวขึ้นทำไม
หุ่นจับฟาดถิ่มเลย อย่าเผือนะเลิศลัก
ท่าอยู่ได้น่ะคิดอยู่ในใจได้น่ะ
อ่า
เฮ็ดแบบใดเนาะ
คิดอยู่คิดอยู่เอาแบบใดดีวะโอ้โอ้ นี่เอาขึ้นคือกันนะ
เออ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พี่ปีบ่รู้เรื่องค่ะพี่ปีบ่รู้เรื่อง <laughs> เฮ้ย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 
ตกใจตกมันแล้วค่ะเชียร์
มาค่ะอ้อยเหลือยี่สิบมัดสุดท้ายแล้วค่ะ พร้อมด้วยกล้วย ร้อยสามสิบสี่หวีจ้า
ฟวน
ปลากระเยงสามขวบแล้วค่ะ
มาดิครับมาดิครับอ่า ก็มาดิครับก็มาดิครับ
หืมหืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาหาเพิ่นไหม หน่อยๆตะแลดตะแลดตะแลด
อืมอืม มาแต่แม่พี่เลิศถาดนละเด้ย่ำได้สิว่างมวยเออ
เราลุก ปลากระเยงว่าลุกแล้วลุกอีกอยู่อ้อยอีกสิบบันกับเบิร์ดเพิ่นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นยั่วเขาอ่ะเต้นยั่วเขาน่ะเต้นยั่วเขาน่ะ เออเออเต้นยั่วเขาน่ะเออทางนี้ก็เอาคือกันเอา
ก็มาดิครับก็มาดิคร
เออั
บ
เอา เออ
เออเลยดาว
อ่า
เอาน่วมบ่
จะ ถึงเขาบ่
ก็มาดิครับเออเออ
ถึงบ่ อืมหืมหืมหืมอู้อู้อู้
เออขาหลังเอ้า
อู้ อู้อู้
ดึง ดึง
อู้เอาเป๊ะตัวเป๊ะเอา
ดึงเอา
เอาเออ
เองก็ไม่ธรรมดาเด้อ
โย
เขานะนั่น
มันอุ่นเด้
ดาวดาวดาว
เขานะนั่นไปแล้วนั่นไปแล้ว
ดาวดาวดาว
เอา
บ่ฮอดบ่ฮอดดาวดาว
โอ้ขาหลังน่ะนะ นาน
แง่งเอ้ย
ปุ๊บลุกมาช่วยพี่เถอะแม่ว่าเลย
โอ้ยแง่งเอ้ยขาหลังพยายาม
เอานอนอยู่เว้ย ซื้อแต่เหล็กว่าถือหลาย ไม่มาอ้วน
สาวปี ตั้งนั่นหาวนอนแล้วง่วงนอนแล้ว
มาค่ะแม่อ้อยเหลือยี่สิบมัดสุดท้ายกับกล้วยหนึ่งร้อยสามสิบสี่หวี
ฮึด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 
เฮ้ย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 
ทัดแถวเด็ก
จักเทียเบิ่งนะ เพิ่นสิว่าติเนาะ ดีนะที่ไม่เสกทรายมาหาแม่ <laughs> ทุกครั้งถ้าถ้าโมโหทำใครไม่ได้นี่จะมาลงนะคะ
มาค่ะสามารถหยอดใส่ตะกร้ากันเข้ามาได้เลยนะคะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอายกมือก่อนเออ ยกมือขึ้น เอายกมือขึ้น ว่าไง ใครจะเริ่มก่อนเออ
อันหยอด
มันหมด เอาหมดได้หน่อย
เออ
อะไร ขนม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาค่ะแม่แม่ซีขา
ฝ่ายแดง
เบิร์ดแล้ว
ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายลุกก่อน เออรอน้ำเงิน ออกตัว ว่าไง ว่าไงฝ่ายแดงจับได้ก่อนเออ
แล้วลูกเพ่
น้ำเงินกำหมัดแล้วครับ
ลูกน้องเนี่ย ไม่มันเดินไปตีใกล้ขันล่ะเออ
อืม
สว่างแล้ว
เออเออ น้ำเงินได้ที่
โอ้ย
จัดชุดใหญ่เลย
โอ้ย
แม่หมุนเจ้าก็แยกลูกชายเจ้าทั้งสองเนี่ยเป็นอย่าง
เฮ้ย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 
ดาว
เจ้าก็แยกเอาจักอ้อยจักผู้ละมัดสองมัดเนี่ยเป็นอย่าง
เฮ้ยพุดอะพุดอะ
นั่นนั่น
พุดอะ
หยอดตะกร้าเข้ามาได้นะคะ
พุดอะมีการกวนเขาอีกพุดอะพุดอะพุดอะ
ระวัง หยอดตีนคนเดียวก็
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ขาแข็งใส่เขาแล้วเอาเอาตั้งปีกับขาแข็งคือกันเอาเอาแข็งต่อแข็งเอาขาข้างเดียวกันอีกด้วยเฮ้ยอ่ะ
Shake hand ค่ะ shake hand
อืดโอ้โหผมเองตะเตียขาเหียนเหียนปุ่นอืมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายจ้า